สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมคนอินดี้ 2021 นะครับ นี่นะครับ ทีเด็ดอาจารย์แนะนำนะครับ มาตามกันต่อนะครับเพื่อนๆ วันที่ 17 มกราคม 2565 นี้นะครับ นี่นะครับเลข 4 ตัวที่อาจารย์ให้มานะครับ 3915 นะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ ใครชอบก็ตามนะครับ นี่ครับ ส่วนตัดเล่น 2 ตัวให้ก็จะตามนี้เลยนะครับ 95 31 15 และก็ 39 นะครับ อันนี้ก็คือทีเด็ดแนะนำให้เพื่อนๆได้รับชมเป็นแนวทางนะครับ ส่วนท่านใดจะชอบไม่ชอบก็ขึ้นอยู่กับบุคคลแต่ละคนนะครับ เพราะคลิปที่ผมทำขึ้นนั้นก็แค่ให้ได้รับชมกันนะครับ พอเป็นแนวทาง ก็อาจจะนำไปลุ้นทั้งของไทยก็ได้ของพม่าก็ได้ของลาวก็ได้นะครับเพื่อนๆ ก็แค่เป็นแนวทางครับ เพราะบางคนนั้นอาจจะมีโชคกับหวยของลาวนะครับ หรือหวยของพม่าหรือหวยของเวียดนามนะครับ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนที่นำไปซื้อนะครับ ขึ้นอยู่กับดวงด้วยนะครับ มาครับเพื่อนๆ มาลุ้นมาตามกันต่อในวันที่ 17 มกราคม 2565 นี้นะครับเพื่อนๆ ก็ฝากเลขเด็ดของอาจารย์กอและช่องของผมคนอินดี้ 2021 ไว้ด้วยนะครับ อย่างไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆ